สมัครแต่ละพรรคการเมืองมา แล้ววันนี้ผมมีโอกาสสัมภาษณ์คุณอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรด้วย
อา ครับ
ก็ถามไปเหมือนกันนะ เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้ว
ปีหกหกอ่ะ
เนี่ยอีกแป๊บหนึ่งจะ จะถึงครบปีแล้วอะเออ
จะครบ เออนะ ก็ถามเหมือนกันว่าเห็นภาพตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
อา
ในวันนั้นเป็นยังไงเจ้าตัวจะพูดว่าไงบ้าง
ครับ
เราไปฟังกันหน่อยครับ
อา
ชัดเจน
ค่ะ
ท่านที่สามแล้วครับ
ก็ชัดเจนเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวเรารอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งอดใจแป๊บหนึ่งได้ไหมวันเดียวเองนะชื่อ
เออเออเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริ ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ชื่อส่งปุ๊บจบเลย ทุกอย่างบอกเลย
แล้วมีสามคนเนี่ยถามแบบชาวบ้านเลย แล้วใครคือนายกตัวจริงฮะ อย่างนี้
เราต้องรอให้กบขเลือกอีกทีหนึ่งแล้วก็รอรอผล
ครับ
ที่ว่าทั้งหมดจะได้เท่าไหร่ยังไง แล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งแต่ว่าอย่างที่อิงพูดไปทุก
อืม
ๆ เวทีนะคะพรรคนี้เลือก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 ทั้งพรรคเนี่ยเราได้ทั้งสามคน เพราะว่าจะไม่มีใครไปไหนและจะช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่นะคะ
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะได้ใครก็ตามในสามคนค่ะ
ครับทำกันเป็นทีม แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเคยเห็นภาพของตัวเองวันที่เราเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงของประเทศไทยไหมฮะ เราเคยคิดว่าวันนั้นเราจะเป็นยังไงไหมครับ
อือหือคำถามนี้ยากเลยอ่ะ
เห็นภาพไหม
เห็นภาพเลยเหรอ
<laughs> เห็นภาพไหมวันนี้
ที่ที่ผ่านมาคิดถึงภาพของทั้งพรรคมากกว่า เพราะอิงเป็นคนชอบ
ครับ
นึกถึงว่าถ้าพรรคเราแข็งแรงเนี่ยเราก็จะแข็งแรงไปด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าแน่นอนแหละอิงอิงเป็นคนเพิ่งเข้ามาใหม่ ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเมืองเยอะแยะ
ครับ อืม อ่า
แต่ว่าทุกวันนี้ที่ผ่านไปได้ แล้วก็มีนโยบายที่ประชาชนไว้ใจเนี่ยเป็นเพราะพรรคเพื่อไทย
อืม ครับแล้วถ้าเกิดถึงวันนั้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ค่ะ
คุณพ่อจะได้กลับมาอุ้มหลานไหมครับ
อันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกัน แต่เป็นเรื่องของความหวังค่ะ
อืม
ว่าอิงจะเป็นนายกหรือไม่เป็นนายกอิงก็หวังให้พ่อกลับบ้านอยู่ดี
ครับ
นะคะ แต่ว่าการที่อิงจะเป็นนายกเนี่ยก็ไม่เกี่ยวไม่ได้เชื่อมโยงกัน คุณพ่อวิธีกลับมาของท่านเนี่ยท่านคิดเองตัดสินใจเองไม่เกี่ยวกับพรรคค่ะ
อืม ครับ นะฮะ แล้วเตรียมคลอดลูกวันนี้โหท้องแก่แล้ว
<laughs> ใช่แปดเดือนครึ่ง
นะฮะคุย คุยแปดเดือนครึ่งกำหนดคลอดเมื่อไหร่เรากำหนดวันไว้ยังครับ
เออจริงๆข้อธรรมชาติอะค่ะอาจจะเป็นปลายปลายเมษายนนี้หรือว่าต้นพฤษภา
ครับ
ก็ลุ้นอยู่ว่าวันไหนก็ได้อย่าเป็นวันเลือกตั้งขอคุณแม่ไปเลือกตั้งหน่อย
ไปใช้สิทธิ์หน่อย
<laughs> ไปใช้สิทธิ์ใช่ค่ะ
เป็นลูกลูกชายใช่ไหมครับตั้งชื่อแล้วยังแล้วมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการเมืองในช่วงนี้หรือเปล่าฮะ
ลูกชายค่ะ เออจริงๆตั้งไว้หลายชื่อนะแต่ก็มีมันก็มี top three ของอิงอยู่แหละเออเกี่ยวกับการเลือกตั้งไหมอืมมีบางชื่อที่เกี่ยวบางชื่อไม่เกี่ยวอ่าไปแค่นี้
<laughs> พอบอกได้ไหม
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พูดถึงนะเนี่ยไม่เคยพูดถึงที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับ พอจะบอกสักชื่อได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อุบไว้ก่อนเลยครับ
เขินค่ะ <laughs> เพราะยังไม่ทราบว่าจะเป็นชื่อไหนใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เอาเดี๋ยว รอติดตามดูแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากเหตุการณ์ในอดีตย้ำนะครับว่าเราสัมภาษณ์วันนั้นที่รับสมัครสสบัญชีรายชื่อวันที่
อา ครับ อืม
สี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ อา
นะตอนนั้นคุณทักษิณยังไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยเลยด้วยซ้ำก็ถามไปนะแล้วก็ประเด็นที่ว่าเราจะเห็นภาพตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไปหรือไม่เนี่ยอย่างคุณอุ๊งอิ๊งบอกไปเมื่อสักครู่นี้
ยังเลยเห็นไหม ใช่ ครับ อืม
บอกว่าอิงเองก็ค่อนข้างค่อนข้างใหม่
ครับ
กับกับเรื่องการเมือง แต่ก็เชื่อมั่นในทีมงานของพรรคเพื่อไทย
อืม อา ก็ว่าอย่างงั้นจนวันนี้มาถึงอะ
มาถึงจริงๆครับ